สิบอันดับพระเครื่องพุทธคุณด้านแคล้วคลาดปลอดภัย มาแนะนำให้เพื่อนๆทุกท่านได้รับชมกันว่ามีพระอะไรบ้าง ซึ่งคนในวงการต่างยอมรับกันทั่วไปถึงพุทธคุณทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัย แต่ทั้งหมดที่ผมแนะนำจะเป็นเรื่องราวของประสบการณ์ที่บอกต่อๆกันมา ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ อันดับที่หนึ่ง หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด หากถามคนทั่วไปว่าพระเครื่ององค์ไหนที่ทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะตอบว่าพระเครื่องของหลวงปู่ทวดอย่างแน่นอนนะครับ เป็นสุดยอดวัตถุมงคลกันภัยกันผี ไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วกลัวผีหลอก พกติดตัวองค์เดียว ผีไม่กล้ามาก้ำกลายอย่างแน่นอนนะครับ เพราะหลวงปู่ทวดคือพระอรหันต์สมัยอยุธยามากล้นด้วยบุญญาบารมี ตำนานเหยียบน้ำทะเลจืดโด่งดังไปถึงต่างแดน แม้แต่ชาวต่างชาติยังมากว้านซื้อพระเครื่องของหลวงปู่ทวดเป็นจำนวนมากนะครับ อันดับที่สอง หลวงพ่อคูณปริสุทโธ เกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งยุค ที่แม้ว่าปัจจุบันท่านจะละสังขารไปแล้ว แต่ท่านก็ยังทิ้งความดีเอาไว้มากมาย หนึ่งในนั้นยังมีเรื่องราวปาฏิหาริย์เกี่ยวกับเหรียญของหลวงพ่อคูณ ที่เล่าปากต่อปากว่าขึ้นชื่อเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัย ใครที่ห้อยแล้วปฏิบัติดี แม้ว่าจะเจอเรื่องราวไหน ก็ปลอดภัยทุกครั้ง เรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อคูณเกิดขึ้นมาตั้งนานแล้วนะครับ ราวปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ มีผู้รอดชีวิต ซึ่งเป็นสาวท้องแก่ได้บอกกับนักข่าวว่าเธอกำเหรียญของหลวงพ่อคูณเอาไว้ และอธิษฐานขอให้หลวงพ่อคูณคุ้มครอง ก่อนที่จะกระโดดลงมา แน่นอนครับว่ารุ่งขึ้นเรื่องที่ถูกเล่าขานเต็มหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ในขณะนั้น หลังจากนั้นคนมากมายก็เคยสัมผัสปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อคูณ ก็ออกมาแชร์ประสบการณ์ของตนเองอย่างมากมายนะครับ อันดับสาม หลวงพ่อโสธร สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองแปดริ้ว ที่ไม่ต้องบอกเล่าให้ทุกคนก็สามารถรู้ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของพระเครื่องหลวงพ่อโสธรอย่างแน่นอนนะครับ นอกจากขึ้นชื่อเรื่องพรสิ่งใดที่ขอแล้วสมปรารถนา ก็ยังมีองครักษ์คุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยอีกด้วย อันดับที่สี่ หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ มีคำพูดติดปากในหมู่คนทั่วไปว่า ถ้ามีพระเครื่องวัดปากน้ำอยู่กับตัวแล้ว ลาภผลไม่ขาดมือ และมีค่าเท่ากับสมบัติพันล้าน หากมุ่งหวังสิ่งใด ก็อธิษฐานจะเกิดสัมฤทธิ์ผลทุกประการ พระวัดปากน้ำที่หลายคนเรียกติดปากจริงๆแล้วคือพระผงของขวัญ หากพบกับความศักดิ์สิทธิ์อภินิหารต่างๆ บางครั้งรับพระของขวัญไปแล้วก็ถูกลอตเตอรี่ บางคนทำมาค้าขายร่ำรวยจนตัวเองแปลกใจ บางคนประสบอุบัติเหตุร้ายแรง คนอื่นเสียชีวิตหมด แต่ผู้ที่แขวนพระผงของขวัญเท่านั้นที่รอดได้อย่างปาฏิหาริย์ อันดับที่ห้า หลวงพ่อปาน ในที่นี้คือหลวงพ่อปานโสนันโท แห่งวัดบางนมโคจังหวัดอยุธยา ท่านได้จัดทำพระพิมพ์ขึ้นมา ซึ่งพิมพ์ที่ว่านี้เป็นที่นิยมของผู้ที่บูชาทั่วไป และพิมพ์ที่จัดสร้างของหลวงพ่อปาน เรียกกันว่าพิมพ์โบราณ ส่วนพิมพ์มาตรฐานออกแจกจ่ายในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ ซึ่งได้รับความนิยมเสาะแสวงหา ปรากฏความศักดิ์สิทธิ์ทางด้านรักษาโรคภัยไข้เจ็บ แคล้วคลาดปลอดภัยอันตราย ตลอดจนไปถึงความเป็นสิริมงคลสมปรารถนาแก่ผู้ที่อธิษฐานติดตัว พระเครื่องหลวงพ่อปาน มีความเชื่อสืบทอดต่อๆกันมาก อันดับที่หก หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ถือว่าเป็นสุดยอดแห่งพุทธคุณในด้านอิทธิฤทธิ์แคล้วคลาดคงกระพันชาตรี และเสน่ห์เมตตามหานิยม โดยเฉพาะในด้านค้าขาย ฉายาของหลวงพ่อเงินได้มาตอนที่ท่านไปบวชที่วัดชนะสงคราม และครบสามพรรษา ท่านได้ถวายตัวเป็นศิษย์ให้กับสมเด็จพระพุทธจารย์โต เพื่อศึกษาศิลปะวิทยาคม และเรียนพระวิปัสสนา หลังจากนั้นหลวงพ่อเงินได้ย้ายมาจำพรรษาที่วัดบางคลานวัดบ้านเกิดของท่าน พระเครื่องของหลวงพ่อเงินจะมีประสบการณ์ดีทางด้านคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัย มีไว้โดยเฉพาะเวลาเดินทางไปที่แห่งหนใด อุ่นใจทั้งไปทั้งกลับนะครับ อันดับที่เจ็ด หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ เป็นเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในจังหวัดนครสวรรค์ และได้รับการยกย่องให้เป็นเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แคว เพราะหลวงพ่อเดิมเป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ วัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมสูงสุดของท่านจะเป็นรุ่นรูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง พิมพ์นิยม ปัจจุบันราคาเล่นหาหลักแสนจนไปถึงหลักล้าน ซึ่งรุ่นที่เลื่องลือโดยความเข้มขลัง ถือว่าเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่หายากที่สุดและนิยมมากในหมู่นักสะสมพระเครื่อง และปัจจุบันเป็นรุ่นที่มีมูลค่าสูงมากที่สุด ส่วนใหญ่พระเครื่องหลวงพ่อเดิมจะเน้นพุทธคุณทางด้านแคล้วคลาดมหาอุด อันดับที่แปด หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อจงเป็นหนึ่งในสี่เกจิอาจารย์ชื่อดังของสงครามอินโดจีน ซึ่งประวัติของหลวงพ่อจงถือกำเนิดจากอำเภอบางไทรจังหวัดนครศรีอยุธยา พศ สองพันสี่ร้อยสิบห้า บวชเป็นสามเณรตอนอายุแค่เพียง สิบสอง ปี หลังจากได้ประจำพรรษาที่วัดหน้าต่างในเพื่อศึกษาวิชาจากพระอาจารย์โพ และร่ำเรียนด้านวิปัสสนากรรมฐานจากหลวงปู่ปันแห่งวัดพิกุล ซึ่งเป็นสุดยอดเกจิดังในยุคนั้น หลังจากที่หลวงพ่อจงได้เข้าสู่สมณเพศ อาการต่างๆที่เป็นเมื่อตอนเด็กหายไปจนหมดสิ้น ตอนเด็กนะครับ ท่านจะมีปัญหาเสื่องซึมหูตาผ้ามัว มองไม่ค่อยชัดเจน และสามารถศึกษาร่ำเรียนวิชาการต่างๆ จากพระอาจารย์ทั้งหลายได้อย่างเชี่ยวชาญ และแตกฉาน วัตถุมงคลของหลวงพ่อจงจะเด่นพุทธคุณทางด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัยและมหาอุด สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดรถชนกัน และผู้ที่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตทั้งคัน แต่ผู้ที่ห้อยหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกกลับรอดปาฏิหาริย์และไม่มีแม้กระทั่งรอยขีดข่วนนะครับ อันดับที่เก้า หลวงพ่อโอภาสี แห่งอาสมบางมด หลวงพ่อท่านนี้มีนามเดิมว่าชวนมลิพันธ์ เกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านได้บวชเป็นสามเณรวัดโพ อำเภอนครศรีธรรมราช พออายุครบ ยี่สิบ ปี ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ โดยมีสมเด็จพระสังฆราชทรงเป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากที่หลวงพ่อได้ศึกษาธรรมะจนได้ปริญญาห้า ท่านได้หันเหความสนใจไปศึกษาด้านวิชาอาคมและได้เดินธุดงค์ไปเรียนวิชาอาคมจากหลายพระอาจารย์ต่างๆ เป็นเวลาเกือบ ยี่สิบ ปี อีกทั้งหลวงพ่อโอภาสียังเป็นศิษย์ของหลวงพ่อกบวัดเขาสาลิกา ได้รับวิชาบูชาเพลิง เรื่องเพ่งกสิณไฟ เพื่อให้จิตสงบนิ่ง ท่านได้นำสิ่งของทุกอย่างที่ลูกศิษย์ถวายโยนเข้ากองไฟทั้งหมด ไม่ว่าสิ่งนั้นจะมีมูลค่าสูงเพียงใด ด้วยความมุ่งมั่นในการบำเพ็ญเพียร ทำให้ท่านมีจิตที่แกร่งกล้า วิชาอาคมเข้มขลัง และนี่เป็นเหตุที่ผู้ที่ได้บูชาพระเครื่องของหลวงพ่อโอภาสี ได้ประสบกับเหตุการณ์อัศจรรย์ได้อย่างเหลือเชื่อ รอดตายจากภัยอันตรายอุบัติเหตุได้อย่างปาฏิหาริย์ นี่อาจเป็นเพราะหลวงพ่อนั้นมีความเข้มขลังด้านอาคมและอยู่ยงคงกระพัน ทำให้พระเครื่องของหลวงพ่อโอภาสีโดดเด่นและมีพุทธคุณทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัย มาถึงอันดับสุดท้ายแล้วนะครับ อันดับที่สิบ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หนึ่งในพระเกจิอาจารย์ชื่อดังระดับตำนาน แห่งวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานีนะครับ หรือพระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านเป็นอีกรูปที่มีชื่อเสียงในด้านบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐาน และท่านจะโดดเด่นในเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ จนเหล่าเซียนพระหรือคนที่ชื่นชอบความเร็ว ต่างนิยมเช่าบูชาไว้ในรถ หรือพกติดตัวนะครับ เพราะเชื่อว่าพุทธคุณของท่านจะช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัย สุดท้ายนี้ นอกจากการห้อยพระจะช่วยเสริมสร้างขวัญและกำลังใจได้มากมายเพียงใดแล้ว ก็อย่าลืมขับรถด้วยความไม่ประมาท พกสติไปด้วยเสมอ เมาไม่ขับ ง่วงไม่ขับ และตราบใดที่ยังมีลมหายใจ ก็ควรสร้างคุณงามความดีบารมีให้เกิดขึ้นเสมอ เพื่อให้พระบุญรักษาและคุ้มครองท่านตลอดไป สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับ และขอให้อวยพรให้ทุกคนทุกท่านเดินทางปลอดภัยในช่วงปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับ